ณเวลานี้ประเทศเขมรเนี่ยยังไม่ได้สิ้นสภาพดังนั้นเนี่ยนะคะเมื่อเขมรยังไม่ได้สิ้นสภาพคำถามก็คือการสิ้นสภาพของเขมรเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับในภาวะสงครามมันจะเป็นอย่างไรใช่ไหมคะการสิ้นสภาพของเขมรคือเขาจะต้องยกมือขึ้นสองข้างของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตแล้วบอกว่ากูยอมแล้วนั่นแหละการสิ้นสภาพและนั่นแหละถึงจะเจรจาเพราะฉะนั้นณเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีไทยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการทหารของไทยตามหลักยุทธศาสตร์ยุทธกลต่างๆแล้วเนี่ยเราจะต้องไม่รับการเจรจาเพราะอะไรเราไม่ได้ผิดและขณะเดียวกันเขาผิดทุกกฎบัตรสหประชาชาติกฎบัตรออตตาวากฎบัตรอะไรต่างๆขณะเดียวกันเนี่ยนะเมื่อเราก็ไม่ได้ทำผิดกฎบัตรอะไรเลยแต่ปรากฏว่าเราก็จะไปนั่งกังวลเป็นสุภาพบุรุษในภาวะสงครามคำถามก็คือ การเป็นสุภาพบุรุษในภาวะสงครามคือทำให้ทหารน้อยต้องตุยต้องตุยต้องตายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นสุภาพบุรุษไม่มีคำว่าสุภาพบุรุษในภาวะสงครามต่อให้น่าสงสารแค่ไหนก็ต้องตะลังตั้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 งต้องเอาให้กระจุย ฉันไม่ได้เป็นคนบ้าสงครามแต่หลักของสงครามมันเป็นเช่นนั้นจริงเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยให้เขาเนี่ยหายใจได้นั่นหมายความว่า ชีวิต ประชาชนทหารของตนรวมทั้งเขตแดนแว่นแคว้นพัทธสีมาเราจะไม่ได้กลับคืนมาแถมเรายังจะต้องปล่อยให้มันสามารถมาลุกล้ำได้อีกทุกเมื่อเชื่อวันตราบใดที่เราก็ยังไม่ได้มีการสร้างกำแพงโอเคนะคะดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าณเวลานี้เนี่ยนะผ่านไปประมาณสามวันเขมรยังไม่สิ้นสภาพในและขณะเดียวกันเสือกระดมนะตอนนี้ ทหารตุยทหารราบตุยนะฐานต่างๆตุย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 กระจุยแต่ปรากฏดันไประดมโดรน พุ่งชนโดรนพลีชีพมันมีเยอะมากแล้วมันมีตั้งแต่ตอนไหนอะไรยังไงส่วนหน่วยข่าวกรองของเราจะมีข้อมูลแค่ไหนก็ตามแต่แต่โดรนนั้นปรากฏเอามาพุ่งชนและทหารเราถ้าไม่มีทักษะเราตุยเพราะโดรนมันโดรนมันไม่มีชีวิตไม่มีตับไม่มีม้ามไม่มีหัวใจแต่ทหารเรามีทุกอย่างแข้งขากระดูกกระเดี่ยวชีวิตหัวใจและลูกเมียอยู่ข้างหลัง พ่อแม่อยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามแต่ที่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีเป็นคนยืนออกคำสั่งบนห้องแอร์หุบปากต้องปล่อยให้กองบัญชาการกองทัพไทยเขาดำเนินการไปตามยุทธศาสตร์ของเขาอย่าห้ามจนกว่าเขมรจะสิ้นสภาพตามคำพูดของเสนาธิการทหารบก